สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเฟิร์สครับ
ผมพลอยครับ
เหมือนเช่นเดิมครับพลอยเมื่อเจอเราสองคนแบบนี้เราก็ต้องนำสมาร์ทโฟนที่ก็ต้องบอกว่าเป็นรุ่นพิเศษ
ครับผม รุ่นกระแสนี่เรานำมาให้ชมแน่นอน
ใช่ครับ รวมถึงเป็นรุ่น Exclusive ด้วย
โอ้โห
และในวันนี้ก็เหมือนกันครับพลอยเป็นรุ่นที่ก็ต้องบอกว่า
ครับผม
น่าจะประสบความสำเร็จไปในอนาคตแน่นอน
สเปคดี คุ้มค่าราคาไม่แพงอีก Flash Plus 2 ครับ
Flash Plus 2 ครับ ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับเขาครับพลอยเราก็ต้องบอกประวัติความเป็นมาเขาหน่อย
หลายคนอยากทราบ
ใช่ครับ เพราะว่าในครั้งนี้ต้องบอกว่านี่คือ
ครับผม
generation ที่ 2 แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ก็เคยเอามาจำหน่ายแล้ว
มาแล้วขายดิบขายดีเลย
ก็คือ Flash Plus เพิ่งเริ่มทำตลาดในไทยด้วย ผลตอบรับก็ถือว่าไปในทิศทางบวก
โอ้โห ราคาไม่แพงด้วยนะคุณเฟิร์สรุ่นนั้น
และรุ่นนี้ก็ต้องบอกว่ามีแนวโน้มครับ มีแนวโน้มจะไปในทิศทางบวกด้วยเหมือนกัน
ครับ
ฉะนั้นเราไปรู้จักกับเขาเลยเริ่มกันที่ดีไซน์ครับดีไซน์เป็นไงครับพลอย
ครับ โอ้โห รุ่นนี้ถือว่าจับถือได้ค่อนข้างถนัดนะคุณเฟิร์ส คือด้านหน้าเนี่ยค่อนข้างโฉบเฉี่ยวเลย
อ่าฮะ
นะฮะ และที่สำคัญเลยคุณเฟิร์ส ด้านหน้าเนี่ยมีปุ่มสแกนลายนิ้วมือด้วย ต่างจากรุ่นแรก รุ่นแรกไม่มีครับ ถัดมาที่ฝาหลังนะคุณเฟิร์ส พรีเมียมสุดๆ เลือกใช้วัสดุโลหะอย่างดีเลยคุณเฟิร์ส แต่ที่สำคัญฝาหลังเป็นโลหะ แต่สามารถถอดได้
โอ้โห
โอ้โห
ซึ่งเท่าที่ลองนะพลอยเล็บหักไปแล้วครับ
ครับผม โอ้โห เล็บผมนี่เป็นรอยเลย
ซึ่งแกะยากมากนะครับ
ครับ
แต่ว่าก็สวยงาม
แต่พรีเมียมนะ
อ่าฮะแล้วก็เขาเรียกว่ามาครั้งนี้เขามาพร้อมแนวคอนเซ็ปต์ที่ว่า
ครับ
Metal นะครับ ก็คือแน่นอนต้องการที่จะให้ตัวเครื่องหรูหรา ก็เลยใช้วัสดุอลูมิเนียม
และที่ผมชอบเลยนะคุณเฟิร์สคือโลโก้แฟลชเขาเป็นเหมือนแกะสลักมาให้สวยงามเลยทีเดียว
อือฮึ ก็อาจเป็นเพราะว่าเขาใช้ขั้นตอนในการผลิต
ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าใช้หลายขั้นตอนเลยนะพลอย
108 กระบวนท่าแล้ว
โอ้โหเยอะไปมั้งครับเนี่ย
โอ้โห ครับผม
ผ่านกรรมวิธีขั้นตอนเนี่ยเยอะทีเดียวกว่าจะได้ฝาหลังที่ดูพรีเมียมแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของการออกแบบ
ครับผม
ซึ่งก็ต้องบอกว่าหรูหราและสวยงามมากยิ่งขึ้นจากรุ่นก่อน ทีนี้เราไปดูในส่วนของสเปคตัวเครื่องกันบ้าง
โอ้อันนี้ก็น่าสนใจสุดเลย
ซึ่งสเปคตัวเครื่องนี่ผมเชื่อนะเชื่อว่ามาแบบนี้รับรองถูกใจหลายคนแต่ก็ยังมีบางส่วนที่ยังติดอยู่
ครับผม โอ้โห ครับ
ฉะนั้นเราไปผ่าสเปคกันหน่อยครับ สเปคตัวเครื่องเป็นไงครับพลอย
เริ่มที่หน้าจอเลยคุณเฟิร์สมาพร้อมหน้าจอ IPS ขนาด 5.5 นิ้วครับความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ Full HD ครับความละเอียดหนาแน่นของพิกเซลเนี่ย 401 ppi
อือหือ
ก็ถือว่ามาตรฐานนะคุณเฟิร์ส
แล้วผมเสริมให้อีกนิดนึงครับ ก็คือเขาใช้เทคโนโลยี
ครับ
OGS ด้วยนะครับ หรือ One Glass Solution
มันเด่นยังไงคุณเฟิร์ส
ก็คือเขาเป็นการ ลดเขาเรียกความบางละกันลดความบางหรือความหนาของหน้าจอลง
ครับ
โดยการฝัง panel ของเซ็นเซอร์ต่างๆ ไปที่หน้าจอเลย
ก็คือว่าทับได้แม่นขึ้น
อ่าฮะแล้วก็ที่สำคัญคือด้วยความที่เขาลดขนาดหน้าจอกับตัว
ครับ
panel ลงครับทำให้ภาพที่ได้คมชัดมากยิ่งขึ้นด้วย
และที่สำคัญคุณเฟิร์สรุ่นนี้มาพร้อมกระจกกันรอย Dragon Tail ด้วย
ว้าว
โอ้โหชื่อค่อนข้าง
ก็ต้องแนะนำเขานิดนึงว่า
ครับ
Dragon Tail เนี่ยเป็นหนึ่งในแบรนด์ผู้ผลิตกระจกกันรอย ซึ่งเขาบอกว่ามาตรฐานเนี่ยครับเทียบเคียงกับกอริลลาได้เลย
ครับ ก็ถือว่าเยี่ยมยอดเลยแหละ
อือหือ
นะครับมาต่อกันที่ CPU ครับคุณเฟิร์ส CPU เนี่ยเป็น MediaTek Helio P10 ครับ
อือหือ
ถือว่าความเร็วเนี่ย 1.8 GHz
ครับผม
CPU เป็นแบบ Octa Core ด้วยและที่สำคัญนะคุณเฟิร์สเป็น CPU ระดับกลางรุ่นใหม่จาก MediaTek ด้วย
ซึ่งเปิดตัวไปน่าจะประมาณแถวแถวต้นปีนะอ่าฮะ
ครับ ก็ถือว่าแรงไม่ใช่น้อยนะ
อือหือ
และยังมาพร้อม GPU เป็น Mali T860 ด้วยแรงไหมคุณเฟิร์ส
เขาบอกว่าเพิ่มประสิทธิภาพ
ครับ
ในเรื่องของกราฟิกจากรุ่น 6753 นะ ซึ่งเป็นรุ่นก่อนเนี่ย2เท่า
โอ้โหถือว่าแรงนะ
แล้วก็ประหยัดพลังงานมากขึ้นด้วยนะครับ
โอ้โห ถัดมาที่แรมอันนี้ค่อนข้างขัดใจนิดนึงยังอยู่ที่2 GB ครับส่วน ROM เนี่ย16 GB ครับ
ก็เมื่อเปิดใช้งานจริงๆครับก็จะอยู่ที่ประมาณ
ครับ
10 กิก
เหลือใช้ไหมคุณเฟิร์สประมาณนี้
โอ้โห เพิ่มเมมเถอะครับ
โอ้โห และยังเพิ่มเมมได้ประมาณ128 GB ครับโอ้ถือว่าสูงนะ
ครับผม อือหือ
ฮะส่วนแบตเตอรี่เนี่ย 3,000 มิลลิแอมป์ครับถือว่าโอเคไหมคุณเฟิร์ส
น่าจะมาตรฐานนะ
ครับ
สำหรับหน้าจอใหญ่ และที่สำคัญคือเขารองรับระบบชาร์จเร็วด้วย
อ๋อ ส่วนการเชื่อมต่อเนี่ยรองรับได้ทั้ง Dual SIM 4G LTE Wi-Fi Bluetooth ทุกอย่างครบเลย
อือหือ
นะฮะและรันบน Android 6.0 Marshmallow ครับ
ว้าว
โอ้โหอันนี้ถือว่าทีเด็ดนะ
อือหือ
ทีเด็ดเลยทีเดียว
ก็เป็นในส่วนของสเปคตัวเครื่องซึ่งก็ต้องบอกว่าครบครันนะ
ครับผม
แต่ว่ายังมีบางจุด
ครับ
ที่น่าจะไม่ถูกใจใครหลายคนนะครับ แต่เอาเป็นว่าภาพรวมถือว่าโอเคเลยทีเดียว
ถือว่ายังน่าสนใจมากๆอยู่
ทีนี้เรามาดูในส่วนของจุดเด่นกันบ้าง
ครับผม
จุดเด่นของ Flash Plus 2 แน่นอนว่าเรื่องแรกคือกล้องถ่ายรูปครับพลอย
โอ้นี่หลายคนดูเลยนะเดี๋ยวนี้
กล้องถ่ายรูปของ Flash Plus 2 เนี่ยกล้องถ่ายรูปหลักมาพร้อมความละเอียด
ครับ
13 ล้านพิกเซลครับ
ถือว่ามาตรฐานจริงๆนะ
พร้อมค่ารูรับแสง 2.0 นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือใช้ระบบโฟกัสภาพ PDAF
โอ้นี่ผมชอบนะเทคโนโลยีนี้
เขาเคลมเลยนะเคลมว่าโฟกัสภาพได้ไวถึง
ครับ
0.03 วินาที
โอ้โหคือไม่ต้องแตะเลยว่างั้น
แล้วก็อาจจะเร็วกว่านั้นนะครับ
ครับ
แล้วก็นอกจากนี้ครับเขายัง
ครับ
built-in ไฟแฟลชแบบ Real Tone มาให้ด้วย
โอ้โหหน้านี่ไม่วอกเป็นธรรมชาติเลย
อันนี้ก็เป็นในส่วนของกล้องถ่ายรูปหลัก
ครับผม
ทีนี้เรามาดูกล้องหน้ากันบ้าง กล้องหน้าเนี่ยมาพร้อมความละเอียด 5 ล้านพิกเซลครับพลอย
5 ล้านพิกเซล
มีค่ารูรับแสง f 2.2
โอ้โหเยอะกว่ากล้องหลังนิดนึง
เสียดายตรงที่กล้องหน้าเขาเนี่ยเป็นแบบ
ครับ
fix focus ครับ ก็อาจจะเหมาะสำหรับเซลฟี่จริงๆ
แต่ไม่มีการโฟกัสให้ว่างั้น
ก็คือพูดง่ายว่าล็อกมาแล้วนั่นเองนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นในส่วนของกล้องถ่ายรูป นอกจากนี้ต้องบอกว่าเขามีโหมดถ่ายภาพที่น่าสนใจอยู่1โหมดนะ
คืออะไรครับ
ก็คือโหมดที่ชื่อว่า Picture in Picture
โอ้โหหลายคนงงนะคุณเฟิร์ส
เป็นการถ่ายรูปที่ใช้กล้องหน้าและกล้องหลังพร้อมๆกัน
ประมาณไปเที่ยวว่างั้น
นะครับ ซึ่งลูกเล่นนี้ก็เราน่าจะคุ้นเคยกันแล้วนะครับ
ครับ
เพราะว่าใช้กันมาได้สักพักหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของกล้องถ่ายรูปทั้งหมดรวมถึงฟีเจอร์ต่างๆ
ครับผม
ทีนี้เรากระโดดมาดูในเรื่องของระบบความปลอดภัยกันบ้าง
โอ้นี่น่าสนใจ
ระบบความปลอดภัยบนเครื่องเนี่ยครั้งนี้เขาใส่ระบบสแกนลายนิ้วมือมาให้ครับพลอย
ครับ โอ้ถือว่าเน้นเรื่องความปลอดภัยจริงๆครับ
ระบบสแกนลายนิ้วมืออันนี้ นะครับ มีคุณสมบัติก็คือรองรับการสแกนลายนิ้วมือแบบ 360 องศา
คือผมคว่ำนิ้วหงายนิ้วก็ได้หมดเลย
ครับผมเป็นแบบเรียกหลายทิศทางนะ ถามว่าสะดวกไหม
ครับ
น่าจะตอบโจทย์
แล้วเท่าที่คุณเฟิร์สได้ทดสอบเนี่ยเร็วไหม
เร็วไหมผมว่าใช้ได้เลยล่ะ
ครับ
แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังใช้ระบบสแกนลายนิ้วมือเนี่ย Adapt ใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชันอื่นๆได้ด้วย
โอ้โห
เช่นตั้งค่าว่าปลดล็อกแล้วเข้าโหมดกล้องทันที
ครับ
หรือตั้งค่าไว้ว่าปลดล็อกแล้วเข้า Facebook เขาสามารถจดจำลายนิ้วมือ
ครับ
ได้สูงสุดเพียง 5 ลายนิ้วมือเท่านั้นนะครับ ยังไงก็เลือกใช้งานให้ดี
ก็ถือว่ามาตรฐานนะ
ฮะ
ครับ
ในส่วนต่อมาครับ แน่นอนว่าเมื่อเรื่องของภาพถ่ายมีแล้ว
ครับผม
เรื่องของความปลอดภัยมีแล้ว ระบบเสียง
โอ้โห
เป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญ
มัลติมีเดียเลย
ใช่ที่ผู้ใช้งานหลายคนต้องให้ความใส่ใจนะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือ Flash Plus 2 รุ่นนี้เขามาพร้อมระบบเสียงที่ใส่ชิป
อืม
ซึ่งชิปตัวนั้นชื่อว่าอะไรครับพลอย
AMK 4375ครับชิปตัวนี้ผลิตจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะคุณเฟิร์ส
แล้วผมก็รู้สึกว่าจะคุ้นๆว่าเขาเคยอยู่บนสมาร์ทโฟน
ครับ
แบรนด์ตัว V นำหน้าด้วย
อืม
ซึ่งเสียงเนี่ยเสียงระบบเสียงต่างๆเนี่ยถือว่าทำมาได้ดีนะสำหรับชิปตัวนี้ที่สำคัญคือเขามี
ครับ หายห่วงเลย
power amp ในตัวด้วยน่าจะเป็นการขับเสียงได้อย่างไพเราะเลย
อืม โอ้โห
อันนี้ก็เป็นในเรื่องของเสียงบนตัวเครื่องครับพลอย
ครับผม
แล้วก็อย่างสุดท้ายครับ อีกหนึ่งจุดเด่นที่อยากจะหยิบมาแนะนำกัน
อืม ครับ
นั่นคือเรื่องของแบตเตอรี่
อื
ซึ่งเราได้แนะนำไปในสเปคแล้วนะครับว่าเขามาพร้อมแบตเตอรี่ขนาดความจุ
ม ครับ
3,000 มิลลิแอมป์
ก็ถือว่าเยอะมากนะ
แล้วก็รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็วแต่ว่าชาร์จเร็วอันนี้
ครับ อืม
ต้องใช้งานร่วมกับอะแดปเตอร์เขาเท่านั้นนะครับ
ถามเลยคุณเฟิร์สมีมาให้หรือเปล่า
ครับผม มีสิครับผม
โอ้โหสุดยอด
ไม่มีมาให้นี่ทำไงล่ะเนี่ย
เรียบร้อยเลย
อ่าฮะเขาเคลมไว้ว่า
ครับ
สามารถชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยครับได้พลังงาน
อืม
50% ภายใน
อืม
40 นาที
โอ้โหคือไปข้างนอกได้เลยดีกว่า
สุดยอดไหม อ่าฮะน่าจะช่วยประหยัดเวลาได้มากขึ้นนะ
ครับผม
อันนี้ก็เป็นเขาเรียกไฮไลท์เด็ดของ Flash Plus 2 ทั้งหมด
อืม อืม
ซึ่งต้องบอกอีกทีว่าดูแล้วคุ้มค่านะ
ถือว่าน่าสนใจมาก
อ่าฮะทีนี้สำหรับในส่วนของการวางจำหน่ายอะพลอย
ๆครับผม
ก็ต้องบอกว่าเขาเปิดตัวแล้วนะครับ
อืม
พร้อมสีตัวเครื่องเนี่ยสองสีด้วยกัน
สองสีครับ
นั่นคือสี
สีทองแล้วก็สีเงินครับ
และที่สำคัญครับ
ครับผม
ราคาวางจำหน่ายเท่าไหร่ครับ
4,990 บาทครับ
โอ้ my god
โอ้โหถือว่าราคาดีมาก
นะครับ เปิดมาได้สวยงามนะครับและที่สำคัญคือ
ครับผม
4,000
อืม
แต่มีระบบสแกนลายนิ้วมือด้วย
โอ้โห
ว้าว ไม่คุ้มค่านี่ไม่รู้ยังไงแล้วนะ
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญคือเขาจะเริ่มวางจำหน่ายแล้ว
อืม อ
ยังไงใครืที่สนใจเนี่ยก็ลองติดตามข้อมูลตามร้านค้าต่างๆดูอีกครั้ง
ม เตรียมรอได้เลย
ครับผมและแน่นอนครับพลอย
ครับ
เมื่อเขามาอยู่ในรายการเรา เราก็ต้องวิจารณ์และให้ดาวเขาหน่อย
อืม นี่สำคัญ
เริ่มจากผมก่อน
ครับ
ผมให้คะแนน Flash Plus 2ถ้าเต็ม 5 ดาวครับ
อืม
ผมให้ 3 ดาวครับ
โอ้โห
ก็แน่นอนครับ ถามว่าทำไมถึงให้ 3 ดาวอย่างแรกคือราคา
ครับ
4,900 พลอยแต่ว่ามีระบบสแกนลายนิ้วมือด้วย
อืม โอ้โหเน้นความปลอดภัยอีก
อ่าฮะ และที่สำคัญคือมีชาร์จเร็วอีกต่างหาก
โอ้โห
โอ้โห และตัวเครื่องเป็นแบบ metal
ครับ
แถมเป็น metal ที่แกะฝาหลังได้
อือหือ
ไม่ให้คะแนน 3 ดาวนี่ไม่รู้จะยังไงแล้วครับพลอย
ครับ
แล้วพอล่ะครับ
ผมให้ 3.5 ไปเลยคุณเฟิร์ส
อือหือ
อย่างที่คุณเฟิร์สบอกก็คือ body เป็นโลหะ
อือหือ
แต่ที่ชอบจริงๆเลยคือรุ่นนี้มาพร้อม Android 6.0 ไม่ต้องรออัพเลย
อืม
สเปคเนี่ยหายห่วงอยู่แล้ว
อ่าฮะ ก็เป็นความคิดเห็นจากเราสองคนครับสุดท้ายแล้วก็คงอยู่ที่คุณผู้ชมนะ
ครับผม อืม
ว่าจะชอบรุ่นนี้หรือไม่แล้วก็จะถูกใจไหม
ครับ อืม
แต่ก่อนจะจากกันแน่นอนครับ
ครับ
เรามีสมาร์ทโฟนที่อยู่ใน
อืม
rank เดียวกันมาแนะนำกัน
เผื่อเป็นตัวเลือก
ใช่ครับอ่ะเริ่มกันที่รุ่นแรกครับพลอย
ครับผม
ราคาอาจจะต่ำกว่าเขาสัก 200-300
อืม
แต่ก็ถือว่าประสิทธิภาพใกล้ๆกัน
น่าสนใจ
นั่นก็คือรุ่นแรกก็คือ
Vigo You Feel Like ครับ
ซึ่งรุ่นนี้
ครับ
วางจำหน่ายในราคาประมาณ 4,590 บาท
อื
นะครับ
ม
ก็ต่างจาก Flash Plus 2 อยู่ 200-300 นะครับ
ครับ
แต่ว่าสเปคตัวเครื่องคือมีระบบสแกนลายนิ้วมือ
อืม
หน้าจอประมาณ 5 นิ้วเหมือนกันนะครับ
ครับ
แล้วก็รันบน Android Marshmallow เหมือนกัน
โอ้โหนี่น่าสนใจนะ
นะฮะอีกรุ่นดีกว่าพลอยกับสมาร์ทโฟนที่อาจจะเขาเรียกว่าเริ่มต้น
ครับ ครับ
นะครับ ในราคาประมาณ 2-3 พันกว่าบาท
อืม
นั่นคือ
AIS Lava 755 ครับ
รุ่นนี้ต้องบอกว่าสเปค CPU ต่างๆเนี่ยเอาแค่ใช้งานทั่วไปแต่ว่าเขามีข้อดีที่รองรับ
ครับ อืม
VoLTE ครับ การใช้งานบนเครือข่าย 4G LTE
คือเวลารับเสียงเนี่ยเป็น HD เลย
ใช่ครับพลอย
โอ้โห
อันนี้ก็ถือว่าเอามาแนะนำสำหรับคนที่อยากได้มือถือสำรองหรือใช้แค่พอคุ้มค่า
ครับ อืม
นะครับ อันนี้ก็เป็น 2 รุ่นที่เราหยิบยกมาแนะนำกัน
ครับ
สุดท้ายนี้ครับพลอยก็ฝากกันอีกนิด
ครับผม อืม
ว่าใครที่สนใจหรือกำลังมองหาสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่อยู่
ราคาไม่แพงมาก
ก็อย่าลืมเขาคนนี้แล้วกันครับกับ Flash Plus 2 สมาร์ทโฟนที่ต้องบอกว่าคุ้มค่าอีกรุ่น
ครับ อืม
นะครับ
5,000 บาทเท่านั้น
แต่มีระบบสแกนลายนิ้วมือ
ครับผม
นะครับ อย่างไรแล้วก็ลองไปทดสอบลองเล่นดูกันอีกครั้งหนึ่ง
อืม ลองไปจับตัวจริงก่อน
เพราะว่าสมาร์ทโฟนทุกรุ่นเนี่ย
ครับ
ไม่สามารถตอบโจทย์ได้ทุกคนครับพลอย
อ
อยู่ที่การใช้งานและไลฟ์สไตล์ของเรานั่นเอง
ืม ครับ
นะครับ ส่วนตอนนี้ผมเฟิร์สครับ
ผมพลอยครับ
ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ